สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ผมว่าหลาย ๆ องค์กรน่าจะเคยเจอ หรืออาจจะกำลังเจออยู่เลยก็ได้ ก็คือสถานการณ์ที่พนักงานบางคนเนี่ยเงินเดือนสูงกว่ากรอบที่ตั้งไว้สำหรับตำแหน่ง หรือที่เรียกกันว่าเงินเดือนเกินกระบอกนะครับ เอกสารที่เราได้มาเนี่ยมีข้อมูลดี ๆ เกี่ยวกับสาเหตุแล้วก็ทางแก้ด้วย เรามาคุยกันดูครับว่าจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ยังไงดี
ค่ะ เป็นประเด็นที่คลาสสิกแต่ก็สำคัญจริง ๆ นะคะ เพราะมันกระทบเรื่องความเป็นธรรมโดยตรงเลย แล้วก็เรื่องแรงจูงใจด้วย ถ้าจัดการไม่ดีนี่อาจจะส่งผลเสียไปทั้งองค์กรได้เลยค่ะ
จริงด้วยครับ งั้นเรามาเริ่มที่ต้นตอกันก่อนเลย จากข้อมูลที่เรามีอะไรเป็นสาเหตุหลัก ๆ ครับ ที่ทำให้เงินเดือนมันเกินกรอบไปได้
สาเหตุที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องอยู่มานานนะคะ คือพนักงานทำงานมานานหลายปี เงินเดือนก็ปรับขึ้นทุกปีทุกปี อาจจะตามผลงานหรือตามนโยบายบริษัทก็แล้วแต่ แต่ทีนี้ตำแหน่งหรือว่าค่างานจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนตามไปด้วย
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ พอมันสะสมไปเรื่อยๆ เงินเดือนมันก็เลยค่อยๆ สูงขึ้น จนอาจจะเกินเพดานของตำแหน่งเดิมไป
เห็นภาพเลยครับ มันเหมือนค่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะแล้วโครงสร้างที่มีอยู่ทำไมมันถึงคุมไม่ได้ตั้งแต่แรก
นั่นแหละค่ะ ก็นำมาสู่สาเหตุถัดไปเลยก็คือเรื่องการขาดการควบคุมจริง ๆ จังๆ บางทีมีโครงสร้างนะคะ แต่พอทำจริงอาจจะไม่ได้ยึดตามนั้นเป๊ะๆอาจจะหย่อนยานไปบ้าง หรือบางทีก็มีข้อยกเว้นพิเศษ อนุมัติไปก่อน โดยที่อาจจะไม่ได้ตรวจสอบให้รอบคอบอะนะคะ
เป็นไปได้ครับ ทำงานกันไปนานๆ กฎระเบียบอาจจะมีหย่อนกันบ้าง แล้วเหมือนจะมีอีกเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งงานโดยตรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บางกรณีเนี่ยพนักงานเก่งนะคะ ผลงานดี ควรจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วไปรับงานที่ยากขึ้น กรอบเงินเดือนใหม่ที่สูงขึ้น แต่ว่ากระบวนการเลื่อนตำแหน่งมันไม่เกิด อาจจะเพราะผู้บริหารยังไม่ได้ดู หรือบางทีตัวพนักงานเองนั่นแหละค่ะที่อาจจะยังไม่พร้อมหรือปฏิเสธไป
อ๋อ ก็เลยยังอยู่ที่เดิม แต่เงินเดือนวิ่งไปรอแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ เงินเดือนก็เลยเกินกรอบตำแหน่งเดิมไป
เข้าใจสาเหตุมากขึ้นแล้วครับ ทีนี้มาดูฝั่งทางแก้กันบ้าง ในข้อมูลก็มีเสนอไว้หลายอย่างเหมือนกัน วิธีแรกที่ดูเหมือนแก้เฉพาะหน้าก่อนคือ แช่แข็งเงินเดือน หรือ salary freeze อันนี้คือยังไงนะครับ
ก็ตรงตัวเลยค่ะ salary freeze คือการชะลอ หรือว่าหยุดการขึ้นเงินเดือนประจำปีของคนนั้นไปก่อน เหมือนกับพักไว้ชั่วคราวค่ะ เพื่อให้มีเวลามาดูกันใหม่ มาทบทวนสถานการณ์ ประเมินค่างานใหม่ หรืออาจจะรอปรับโครงสร้างทั้งระบบ
เป็นการซื้อเวลา
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เรื่องขวัญกำลังใจ ถ้าแช่นานไป พนักงานอาจจะเสียกำลังใจได้เหมือนกัน
ครับ แล้วถ้ามองที่ตัวเนื้องานล่ะครับ มีทางไหนบ้าง
อีกทางก็คือการทบทวนค่างานใหม่ค่ะ อันนี้คือต้องกลับมาดู job description จริง ๆ จัง ๆ เลย เทียบกับงานที่ทำอยู่ปัจจุบัน ถ้าพบว่าเฮ้ยความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ งานมันซับซ้อนขึ้นมีนัยสำคัญนะ ก็อาจจะสมเหตุสมผลพอที่จะปรับระดับงานหรือ job grade ให้สูงขึ้น เพดานเงินเดือนมันก็จะขยับตามไปด้วยค่ะ
ทำให้ค่าตอบแทนมันสอดคล้องกับสิ่งที่ทำจริง ๆ มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งถ้าค่างานเปลี่ยนจริง พนักงานก็มีศักยภาพพอ การเลื่อนตำแหน่งหรือโปรโมชั่น ก็น่าจะเป็นทางออกที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นทางออกที่ดีมาก ถ้ามีตำแหน่งรองรับ แล้วพนักงานก็พร้อมนะคะ ก็คือเลื่อนตำแหน่งไปเลย แก้ปัญหาเรื่องเงินเดือนเกินกรอบตำแหน่งเดิมได้ แล้วก็ได้พัฒนาคนด้วยค่ะ
แต่ก็นะครับชีวิตจริงบางทีมันอาจจะยังเลื่อนไม่ได้ทันที หรือประเมินแล้วค่างานมันยังเท่าเดิมจริง ๆ มีทางอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ข้อมูลเสนอว่าอาจจะใช้เป็นค่าตอบแทนอื่นแทนการไปเพิ่มที่เงินเดือนประจำ เช่น อาจจะให้เป็นโบนัสพิเศษ ตามผลงานที่เด่นมากๆ ปีนั้น หรือให้รางวัลสำหรับโปรเจกต์ที่ทำสำเร็จ หรือเป็นค่าตอบแทนจูงใจระยะสั้นอื่น ๆ ก็ได้ค่ะ วิธีนี้มันช่วยให้เราตอบแทนพนักงานได้ โดยที่ไม่ไปกระทบโครงสร้างเงินเดือนหลักในระยะยาว
อ๋อครับครับ ยืดหยุ่นดี
ค่ะ แล้วก็มันเชื่อมโยงกับผลงานณเวลานั้นๆ ด้วย
นอกจากเรื่องตัวเงินแล้ว การปรับเรื่องความรับผิดชอบก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ หลักการก็คือ ถ้าเราจ่ายเขาสูงแล้ว ความรับผิดชอบที่เขาทำมันก็ควรจะสมน้ำสมเนื้อกัน อาจจะต้องลองมอบหมายงานที่ท้าทายขึ้น โปรเจกต์ที่สำคัญขึ้น หรือให้มีบทบาทที่มันมี Impact กับองค์กรมากขึ้น เพื่อให้มันคุ้มค่ากับค่าตอบแทนที่จ่ายไปค่ะ
ฟังดูมีเครื่องมือให้เลือกใช้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีอันสุดท้ายที่อาจจะดูหนักหน่อย คือการเลิกจ้าง
อันนี้ต้องย้ำเลยนะคะ ว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ ควรจะพิจารณาให้รอบคอบที่สุด จะใช้ก็ต่อเมื่อประเมินแล้วว่าผลงานมันไม่สอดคล้องกับเงินเดือนที่สูงมากๆจริง ๆ แล้วการให้อยู่ต่อเนี่ยมันกระทบความเป็นธรรม กระทบขวัญกำลังใจคนอื่นในภาพรวมมากๆค่ะ
การจัดการเรื่องนี้ดูเหมือนจะซับซ้อนแต่ก็สำคัญมากจริง ๆ นะครับ เพราะถ้าปล่อยไว้เฉยๆ ผลกระทบมันคงไม่ใช่แค่ตัวเลขแน่ ๆ
แน่นอนค่ะ ที่น่ากังวลที่สุดเลยคือ ความรู้สึกไม่เป็นธรรมในองค์กร พนักงานคนอื่นที่รู้เขาก็จะเริ่มตั้งคำถาม รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนนั้นได้ทำไมระบบเป็นแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมเลย แล้วมันก็จะนำไปสู่แรงจูงใจลดลง ความผูกพันกับองค์กรน้อยลง ความเชื่อมั่นในระบบหายไป ซึ่งอันเนี้ยเป็นผลเสียระยะยาวเลยค่ะ
แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยป้องกันหรืออย่างน้อยก็บรรเทาปัญหานี้ได้กันครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือต้องมีระบบบริหารค่าตอบแทนที่ชัดเจน โปร่งใส แล้วก็ต้องมีการทบทวนสม่ำเสมอค่ะ ต้องมีการประเมินค่างานหรือ job evaluation เป็นระยะระยะ เพื่อให้แน่ใจว่ากรอบเงินเดือนมันยังเหมาะสมกับค่างานนั้นๆ อยู่ แล้วก็ต้องมีกระบวนการติดตามกำกับดูแลการขึ้นเงินเดือน ให้มันเป็นไปตามโครงสร้างจริง ๆ แล้วก็ต้องสื่อสารให้พนักงานเข้าใจด้วยค่ะ
สรุปแล้วปัญหาเงินเดือนเกินกรอบนี่ก็มีที่มาหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องเวลา การควบคุม แล้วก็การเติบโตในหน้าที่การงาน ส่วนทางแก้ก็มีหลากหลาย ตั้งแต่ชะลอเงินเดือน ปรับค่างาน เลื่อนตำแหน่ง ใช้ค่าตอบแทนอื่น หรือเพิ่มความรับผิดชอบ ไปจนถึงทางเลือกสุดท้าย แต่กุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือการสร้างระบบที่มันโปร่งใส มีการประเมินทั้งค่างานและผลงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดความสมดุล
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมที่อยากชวนคิดต่อนะคะ คือนอกจากเราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบนี้แล้วเนี่ย องค์กรจะสามารถออกแบบเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพหรือ career path ที่มันชัดเจน ควบคู่ไปกับการประเมินค่างานที่เป็นระบบ เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นแต่แรก หรือเกิดขึ้นน้อยที่สุดได้ยังไง การสร้างกลไกที่ทำให้ค่าตอบแทนกับการเติบโตมันไปด้วยกันอย่างต่อเนื่องเนี่ย น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็สำคัญมาก ๆสำหรับทุกองค์กรในระยะยาวเลยค่ะ